ชมครับพระเครื่องที่เรียกว่าหายากๆเซตนี้นะครับในรายการ High Profile กับพี่ป๋องนะครับเอามาให้ชมกันครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างครับพี่ป๋องตรงนี้เลยได้ไหมครับ
องค์แรกก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมฮะเนี่ย สมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระที่รองจากวัดระฆังสมเด็จโตสร้างไว้เหมือนกัน นะครับ คือพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระยอดนิยมก็คือพิมพ์เนี้ยจะเป็นพิมพ์นิยมแล้วองค์ต่อไปก็เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ
อืม
บางคนห้อยเนี่ย จะห้อย3องค์เลยบางคนมี3องค์เนี่ยสะสมไว้3องค์ก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เจดีย์อันนี้ก็เป็นเส้นด้ายอีกองค์หนึ่งแต่ว่าสมัยก่อน พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยจะมีเยอะนะฮะจะมีเยอะกว่าวัดระฆัง
ครับและอันนี้แหละครับตัวนี้
อันนี้พิมพ์สังคติ
สังคติ
เขาเรียกพิมพ์สังคติ กูบางขุนพรหมเหมือนกัน อันนี้เป็นพระที่สากลนิยมเลยยอดนิยมของเมืองไทยเลยที่ เป็นพิมพ์อะไรก็ได้ขอให้แท้และสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่สมเด็จโตได้สร้างไว้แล้วก็เป็นที่นิยมของวงการพระกับนักสะสมก็คือสมเด็จวัดชัยโยวรวิหารที่อยู่จังหวัดอ่างทองอันนี้เป็นพิมพ์ วัดเกศชโยที่เขาเรียกกันเต็มๆวัดเกศชโยพิมพ์7ชั้น นะครับ7ชั้นนิยม ถ้าเป็นพระที่สภาพสวยแบบนี้ นะครับ สภาพสวยอย่างนี้ก็หลักล้านนะครับและองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่โด่งดัง ถ้าเป็นพิมพ์หลังแบบเนี่ยองค์หนึ่งก็ตกเป็น20 ล้าน
โอ้โหล่ะครับ
อันนี้เป็นพิมพ์ปั้น นะหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะฮะอันนี้ลงรักปิดทองแล้วก็มีความสวยงามที่ไม่ชำรุดปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ วงการพระและนักสะสมที่อยากได้เป็นเจ้าของก็คือ วัดสมเด็จจิตรลดาคือพระกำลังแผ่นดินนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานให้แก่ข้าผู้ทำคุณงามความดีมวลสารศักดิ์สิทธิ์70 กว่าจังหวัดที่อยู่ในองค์นี้นะฮะผมถือว่าเป็นมงคลสูงแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินเป็นนะฮะ สร้างไว้ให้เราได้สะสมอันนี้พงสุพรรณฮะพิมพ์หน้ากลาง ซึ่งเมื่อกี้ที่ดูในคอผมเนี่ยเป็นหน้าแก่อันนี้หน้ากลาง
อ๋อ
ผงสุพรรณจะมีหน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่มอันนี้เป็นหน้ากลางอีกองค์หนึ่งแล้วมีด้วยกันนะสี่สีมีเนื้อ ดำเนื้อเขียวนะเนื้อพิกุลแห้งแล้วก็เนื้อแดงที่ท่านเห็นนี่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีของพวกนี้ที่เป็นมงคลเนี่ยถือว่าโชคดีเป็นพระรอดบางคนนึกเอ๊ะพระรอดลำพูนไม่ใช่อันนี้พระรอดนะหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปี 2497 เป็นเนื้อว่านนะฮะซึ่งมีค่านิยม คือใครห้อยชื่อดีไง ห้อยแล้วรอดปลอดภัยนะฮะแล้วเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้วยโดยอาจารย์ทิมได้สร้างไว้นี่ก็เป็นสมบัติชิ้นสำคัญของวงการพระที่มีคนต้องการมากครับอันนี้ปิดตาวัดทองฮะนี่พิมพ์ตุ๊กตา
คือตัวเล็กอันเล็กกว่าเหรอครับ
นะครับ ครับตุ๊กตาเป็นเนื้อสำริดวัดทองถ้าเป็นเนื้อสำริดเนื้อแบบนี้จะค่อนข้างมีราคาสูงกว่าเนื้อตะกั่วนะครับแล้ววัดทองเนี่ย เป็น เบญจภาคีปิดตาครับเป็นหนึ่งในเบญจภาคีปิดตาซึ่งเป็นพระที่หายากนะครับก็เหรียญหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะครับประคองมะขามเท่าปี 2466 นะครับเสร็จแล้ว มีค่านิยมสูงคือเป็นเหรียญเบญจภาคีอีกเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของเหรียญ แล้วข้างล่างก็จะเป็นยันแบบนี้นะฮะ เพราะเงินฮะพิมพ์จอบเล็ก นะครับ พิมพ์จอบเล็ก ซึ่งมีจอบเล็กจอบใหญ่มีพิมพ์ขี้ตามีพิมพ์นิยมนะครับจอบเล็กนี่ก็เป็นที่นิยมสูงของวงการพระหลักล้านนะครับ เป็นพระที่มีคุณค่าแล้ว นะเป็นพระที่สำคัญของ นักสะสมนักอนุรักษ์พระเครื่องที่ต้องการได้วัตถุมงคลแบบนี้
Munk Production.